ครับสวัสดีครับ วันนี้ลุงคำคนแก่สร้างตัวก็วันนี้ ก็ได้มาทำซอยจุ แล้วก็ลาบสา สาครับทางเหนือเขาเรียกสา สา ลาบก้อย แต่ก็ไม่เหมือนกันครับ วันนี้ผมจะทำสาครับ สาแล้วก็มีซอยจุนิดหน่อย ก็ ส่วนเนื้อก็เป็นเนื้อเป็นตับเครื่องในเครื่องในนี่ลวกพอดีมาแล้วนิดหน่อย แล้วก็มี ต้นหอมใบหอม ตะไคร้ แล้วก็พริกลาบ ทางเหนือจะมีพริกลาบที่คั่ว แรกก็ เอาพริกเพี้ย ที่ปรุงสุก ลงก่อน สูตรใครสูตรมันนะครับ ลงก่อน แล้วก็พริกลาบที่คั่วปรุงเรียบร้อย ใส่ตามเราชอบนะครับ ใส่มากก็เผ็ดมาก อันนี้คนให้เข้ากันก่อนครับ ให้พริกลาบมันละเอียด มันจะได้ เวลาคลุกกับเนื้อมันจะได้เข้ากันดี นี่ก็เนื้อครับ เนื้อที่เราหั่นไว้ซอยไว้ ตามใจชอบจะชอบบางชอบหนาก็ตามใจชอบแต่ละคนครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ ทีนี้ก็จะเอาตับและเครื่องในทั้งหมดลงครับ ก็จะปรุงเครื่องตามใจชอบ อันนี้ก็จะใส่ผงนัวไปก่อน ก็แล้วแต่ ตามใจชอบ เหมือนกันนะครับ ใส่หลายแสบหลายครับ ที่เรา อันนี้แล้วก็เพิ่มดีลงไปครับถ้าคมไม่พอ นะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับ สูตรของผมนี่จะลอยเลือดหน่อยนะครับ ใส่หมดเลยครับ น้ำปลานิดหนึ่ง ทีนี้ก็ มือเลยครับ หอมแดง ตะไคร้ ต้นหอมผักชี นี่ใส่ตามใจชอบเลยครับ หอมผักชี ทีนี้ก็คลุกให้มันเข้ากัน ทีนี้ก็จะชิมดู ชิมดู โอเคเลยครับไม่ต้องปรุงเพราะ ที่พริกที่เขาคั่วมาของ ลาบไอทางเหนือเนี่ยเขาจะ ส่วนหนึ่งเขาก็บางทีเขาก็อาจจะปรุงมา เทเลยครับง่ายหน่อย หอมผักชีที่เหลือก็ใส่ โรยหน้านิดหนึ่ง ที่ขาดไม่ได้ในลูก ที่เด็ดเนี่ย ใครชอบเผ็ดก็ตามใจเลยนะครับ คนไม่ชอบก็ไม่ต้อง มาดูครับนี่คือสาทางเหนือเขาเรียกว่าสา จะทำไม่เหมือนภาคอีสานภาคอีสานเขาจะมีข้าวคั่วพริกผงมะนาว ตัวนี้ต้องมันจะเยอะไปเยอะหน่อยทางนี้นี่แหละครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ